วันนี้มารับรถครับผมมาทำเรื่องไว้กับเซลล์มาโนดที่มาโนดครับผมก็ทำเรื่องไว้ไม่นานครับผมก็ได้รับรถแล้วแล้วพนักงานที่นี่บริการดีทุกคนครับผมแล้วเซลล์มาโนดก็ปรึกษาให้คำปรึกษาดีมากครับต่างจากเต็นท์อื่นครับผมก็ออกรถที่นี่ก็ไม่ยุ่งยากครับเอกสารก็ง่ายก็ถ้าใครอยากหารถใช้ดีๆสักคันก็ต้องลองมาดูที่วิสารออโต้คาร์รถสวยทุกคันครับบริการประทับใจครับมากครับผมแล้วพี่มาโนดเขาก็ดันดันให้จบทุกเคสครับผมลองลองมาปรึกษาพี่มาโนดดูได้ครับผมรับรองว่าไม่ผิดหวังครับแล้วบริการดีมากครับผมเซลมาโนดก็ถ้าใครหารถมือสองใช้งานอยู่ก็ลองมาดูที่เต็นท์วิสารออโต้คาร์ได้ครับผมมีรถให้เลือกมากมายครับผมหลากหลายรุ่นก็ลองมามาคุยลองมาคุยดูครับผมเอกสารก็ไม่ยุ่งยากตามที่ว่าลองมาหาเซลมาโนดได้ครับผมครับวิสารออโต้คาร์สุดยอดจริงๆครับ